วิธีตรวจสอบว่า Facebook ของเรามีความปลอดภัยดีอยู่หรือไม่ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้ด้วยนะครับ ตรวจสอบว่า Facebook ของเรามีความปลอดภัยอยู่หรือไม่นะครับ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ครับ กดไปที่ 3 ขีดมุมขวาบนครับ ไปที่รูปฟันเฟืองครับ กดเข้าไปเลย มาที่เครื่องมือและแหล่งข้อมูลครับ ไปที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปวิธีรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัย กดเข้าไปเลยครับ Facebook จะช่วยตรวจสอบบัญชีให้เรานะครับ เช่น รหัสผ่าน การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น และการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ กดตรวจสอบครับ รหัสผ่านของเรานะครับ ถ้าคาดเดาได้ง่าย Facebook ก็จะแจ้งเตือนให้เราเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าของเราคาดเดาได้ยากแล้วให้เรากดข้ามไปได้เลยครับ การยืนยันแบบ 2 ชั้นนะครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่ครับ กดถัดไปได้เลย การควบคุมการแจ้งเตือนของ Facebook ตอนนี้ก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้ามีใครพยายามเข้าใช้งาน Facebook ของเรา Facebook ก็จะแจ้งเตือนมาที่เครื่องของเรานะครับ ตรงนี้เปิดไว้นะครับ กดถัดไปได้เลยครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรหัสผ่านของเราคาดเดาได้ยากนะครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ การแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้าแบบนี้ก็บัญชีของเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยตรวจสอบว่าบัญชี Facebook ของเรายังปลอดภัยดีอยู่หรือไม่ ก็อย่าลืมลองไปตรวจสอบดูนะครับ เผื่อมีอะไรที่ต้องแก้ไขนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ